เพื่อนทั้งหมดให้สลาม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เพื่อนทั้งหมดกล่าวสวัสดี เพื่อนทั้งหมดยกมือขอดุอา
ดุอาให้แก่ตัวเอง ให้นักเรียนนั่งที่ให้เรียบร้อยค่ะ อัลฮัมดุลิลลาห์มากค่ะวันนี้ครูรู้สึกดีมากเลย วันนี้จะเรียนเกี่ยวกับอัลฟาตอนะ อัลฟาตอนะหมายถึง ซีฟัตของรอซูลที่มีความฉลาดรอบรู้ ความว่า พระองค์จะทรงประทานความรู้ให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ และผู้ใดที่ได้รับความรู้แน่นอนเขาก็จะได้รับความดีอันมากมาย และไม่มีใครจะรำลึกนอกจากบรรดาผู้ที่มีสติปัญญาเท่านั้น อายะนี้อยู่ในสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะที่หนึ่ง สองร้อยหกสิบเก้า ต่อไปวันนี้เราจะเรียนวิชาอะไรเกี่ยวกับรูกุลการละหมาด อ่า เรื่องอะไรลูก ถ้าเรามาเรียนคำว่ารูกุลการละหมาดนี้มันอยู่ในวิชาใด
ราชปะราชปะ
นาชาตอสเหรอ วิชาอะไรคะลูก วิชา
เกาหลี
ทำวิชาอ่าวิชาฟิกอ่าวิชาฟิก แต่ในนาชาตอสมันก็มีเหมือนกันวิชาฟิก มันมีทั้งวิชาฟิกในนาชาตอสมันมีทั้งวิชาเต้าฮีด มีทั้งวิชาอัคลักอยู่ในนี้แต่วันนี้ครูจะเอายกรูกุลการละหมาดเพราะว่าเราทุกคนวาญิบต้องละ ละหมาดฉะนั้นเราจะละหมาดถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอยู่ที่การเรียนรู้ของเราถ้าวันนี้เราไม่เรียนรู้เกี่ยวกับรูกุลของมันเราละหมาดยังไม่ถูกต้อง ฉะนั้นเราจะมาเรียนเกี่ยวกับรูกุลหรืออิริยาบถในการละหมาดว่ามันมีทั้งหมดเท่าไหร่ อ่าคำว่าการละหมาดก็คือการอะไร การอะไรลูก การที่เรา อะไรนี้ลูก นี่ครูทำทำท่าให้เธอดู อ่ะหนึ่งมีการยืนตรง มีการยืนตรงมีการอาบอะไรลูก อ่ามีการอาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วเราก็ทำเราก็ต้องไปละมาก่อนที่เราอาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วเราต้องรู้เรื่องด้วยว่าการรุกลอาบน้ำละหมาดนั้นมีกี่อย่าง ในการละหมาดของเราที่เราไปละหมาดในในห้องหรือว่าในบาลายก็ตามหรือที่บ้านก็ตามหรือที่มัสยิดก็ตามเราจะต้องรู้ว่าการละหมาดของเราและรุกุลของมันนั้นมีกี่อย่าง มีเท่าไหร่ลูกคะ อ่ามีทั้งหมดสิบสามประการ อ่ามีทั้งหมดสิบสามประการมี อ่าสิบสามประการวันนี้ครูมีภาพให้เธอดู อ่ามีภาพให้เธอดูด้วยค่ะ ภาพแรกอ่าเนี่ย เนี่ยภาพแรก นี่คืออิริยาบถในการละหมาด ไอ้นี้ใช้เฉพาะเด็กที่เริ่มเพิ่งจะได้ละหมาดตอนที่หนูหนูอยู่ปหนึ่ง หนูหนูสามารถแอบข้อที่หนึ่งเห็นไหมมีเด็กอะไรยืนยืนอยู่
ยืดชา
อ่าแสดงว่าข้อที่หนึ่งก็คือการยืนอะไรลูกอ่ะยืนตรงต่อไปดูสายตาของเด็กผู้ชายคนนี้คนแรกเนี่ยตาของมันตาของมันอยู่ตรงไหนคะ อ่าอันดับแรกมันยืนตรงและก็สายตาของมันนั้นอยู่ที่ซูซูยูดอ่ะต่อไปภาพที่สองเขาทำอะไรลูก อ่าเขาตักบีรรัวตู้เอียะ รอมอ่าโดยการยกมือสองข้างไว้ใกล้ๆกับ อ่าใบหูของเราหรือติ่งหูของเรา แล้วก็กล่าวว่าอะไรลูก อัลลอฮุอักบัรอ่ามาชาอัลลอฮ์ แล้วก็พอเขากล่าวเสร็จแล้วยกมือเสร็จแล้วอัลลอฮุอักบัร ฉะนั้นในภาพที่สามเขาทำอะไรลูก มือมือมือของเขาสองข้างเขาทำอะไรคะ
อยู่ที่
อ่า มือของเขามันจะวางอยู่บนบนบนพุง
สะดือ
บนสะดือหรือล่างสะดือก็ได้ลูก หมายถึงการกิยาม ภาษาอาหรับเรียกว่ากิยาม
เยียบ
อ่ะกิยามอ่ะโดยการกิยามดูอ่ะเห็นไหม อ่าต่อไปพอกิยามเสร็จแล้วเขาอ่านอะไรลูกตอนนั้น อ่าเขาอ่านซูเราะห์อิฟติตาเสร็จเขาอ่านดูอาอิฟติตาเสร็จก็อ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์เสร็จแล้วก็ตามไปซูเราะห์อื่นใช่ไหมลูกพอเขาอ่านเสร็จแล้ว เขายกมือตักเบรแล้วเขากล่าวอะไรเขาทำอะไรที่สองคำที่ คำที่สี่เขาทำอะไรลูก อ่าเขารูกัวอ่ารูกัว รูกัวนี้เขากล่าวอะไรลูก อ้าวมาชาอัลลอฮ์กี่ครั้งคะ อ่าสามครั้งต่อไปหลังจากเขารูกัวเสร็จแล้วเขายกหัวหลังกับเขานั้นยืนตรงเขาเรียกว่าอะไรลูก เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าฮิติดาลอ่าเราเขาก็กล่าวว่าซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดาแล้วก็กล่าวว่ารอบบานาละกัลฮัมดอ่าแล้วก็สุดท้ายเขาก็ยืนตรงหลังจากรูกัวเสร็จแล้วก็ก็ยืนตรงก็เรียกกรรมดีนะ แล้วก็สุดท้ายเขาทำอะไร อ่า มีไหมนี่อ่านอันนี้อันนี้อันนี้คืออะไรลูก นี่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  อ่าเห็นไหมธนาทิพย์ธนาทิพย์เห็นไหมลูก เห็นนี่นี่ที่ครูชี้คืออะไรก็ทำอะไรลูก อ่าเขาสุญูดโอ้มาชาอัลลอฮ์ให้พิรวัตรหน่อย อ่ามาชาอัลลอฮ์เก่งมากเลยพิรวัตร เห็นไหม อ่าเขาสุญูดเขาสุญูดเขากล่าวว่าอะไรบ้างนี่ เขากล่าวว่าอะไรลูก
ซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาบิฮัมดิ
อ่าซุบฮานะร็อบบิยัลอะลาวะบิฮัมดิว่ากี่ครั้งบ้ารีคะ
สาม
สามครั้งมาชาอัลลอฮ์ค่ะอ่ะต่อไปนาราวิทหลังจากที่เขากล่าวแล้วสุญูดแล้วเขานั่งอะไรนี่ นี่นี่เนี่ยเขานั่งอะไร อ่าเขานั่งระหว่างสองสุญูดเขากล่าวว่าอะไร อ่ะหลังจากนั้นพอเขาว่าเสร็จแล้วก็ทำอะไรอีก อ่ะซูญูดก็กล่าวว่าอะไรอีกเมื่อกี้ นารับเบียล อ่ะต่อไปพอเขาเงยหน้าจากสุญูดเสร็จแล้วเขานั่งอะไรลูก อ่ะเขานั่งอัตตะฮิยา ครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งที่สอง เราเอาแบบรวดเร็วใช่ไหมเรารู้แล้วว่าการละหมาดของเรามันมีทั้งสี่มีทั้งสามและก็มีทั้งสองอ่ะฉะนั้นเราเอาแค่สองก่อนแสดงว่าเขานั่งอัตตะฮิยาครั้งสุดท้ายดูสิเขาทำมือยังไงขาเขานั่งพับเพียบอย่างไรเห็นไหมอ่ะเวลาเขานั่งนะเขาชี้ให้เราดูเลยเนี่ยเวลาเรานั่งแล้วเขาเราสายตาเราพอเรานั่งอัตตะฮิยาแล้วสายตาเราเราต้องดูที่ที่ที่เราสุญูดเมื่อตะกี้แล้วก็พอถึงศอลาวาตพอถึงชื่อนามของอัลลอฮ์เขาเอาเขาทำนิ้วชี้เห็นไหม อ่าเขาทำนิ้วชี้บ่งบอกว่าอัลลอฮ์องเดียวเนี่ยเขาทำนิ้วชี้พออ่านเสร็จแล้วสายตาก็ดูที่ปลายมือเห็นไหม นั่งอัตยะสุดท้ายและอาคิรเนี่ยเขาดูที่ปลายมือที่เรายกเรากล่าวนามของอัลลอฮ์ เราศอลาวาตนบีเสร็จสุดท้ายเรากล่าวอะไรลูก นี่นี่สุดท้าย อ่ะเราหันหน้าให้สลามข้างไหน เวลาเรากล่าวอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ข้างขวาเราดุอาว่าอย่างไร อัลลอฮุมมะอินนีอัสอัลุกะริฎอกะวัลญันนะห์ อ่ะต่อไปเราให้สลามอีกข้างซ้ายเราก็บอกว่าวะนะอูซุบิกะมินซักติกะวันนา ข้อที่หนึ่งข้างขวานั้นเราขอจะเอาล้อให้เอาล้อให้ได้ให้ตัวเราเนี่ยได้เข้าสู่สวรรค์ของพระองค์ พอข้างซ้ายเราให้สลามเสร็จเราดูอาบอกว่าวะนะอูซุบิกะมินซักติกะวันนาเราขอให้เอาล้อให้เรานี้หลีกพ้นจาก ไฟนรก นะเห็นไหมเรากำลังขอเรากำลังขอจะเอาล้อว่าให้เรานี่ห่างไกลจากไฟนรก และเราก็เอามือรวดหน้าเราบอกว่าให้เรานี่เอาล้อให้อิลฮัมแก่เราให้เรานี่กระจัดความเหมา อะไร เศร้าหมองในสิ่งที่เราอยู่ในชีวิตนี้ให้เอาล้อ ให้เอาล้อให้เรามีความปลอดภัยในชีวิตประจำวันนั่นแหละที่เขาให้เราละหมาด